สำบายดีพี่น้องป้องปายสวัสดีตอนเช้าชาวไทยชาวลาวชาวทั่วโลกครับมื้อนี้อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับมื้อนี้เราพาพี่น้องป้องปาย เอ่อไปเที่ยวจังหวัดกาฬสินธุ์ครับมื้อนี้มาพักอยู่ที่โรงแรม โรงแรมเอ็มแกรนด์บ่ครับโรงแรมเอ็มแกรนด์จังหวัดร้อยเอ็ดโรงแรมเก่าแก่ของจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับห้องพักก็ยังดีอยู่ครับพี่น้องนี่ ห้องพักก็ยังดี facility อะไรต่างๆก็โอเคนะครับผ่านมาทางจังหวัดร้อยเอ็ดก็แวะที่นี่ก็ได้เอ็มแกรนด์ รถจอดเต็มเลยนะครับพี่น้องมันนะครับ บรรยากาศวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสทักทายกันยามเช้าครับพี่น้องครับ นี่ ค่อยนอนนี่เหรอเมื่อคืน เดี๋ยวถ้าพี่น้องป้องป่ายเพิ่นกินข้าวแล้วแล้วก็เราออกเดินทาง ไปสำรวจ มองอยู่มองเที่ยวมองเที่ยวจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับ มื้อนี้มากับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ นะ รีวิวบรรยากาศร้อยเอ็ดเนี่ยมื้อเช้าคือ ได้เบิ่งกันทุกคนครับสบายดีสวัสดีครับ